ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
จวบจนทุกวันนี้เผ่าปีศาจเหยากัวก็ยังมีสิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงต้องประหลาดใจเนื่องจากปัจจุบันเขาพบว่าเผ่าปีศาจเหยากัวมีผลไม้ศักดิ์สิทธิ์คุณภาพสูงสุดอยู่เป็นจำนวนมากและมันเกินกว่าที่ใครจะคาดการได้ ทางด้านของหลานเตี๋ย นางได้รับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเพียงไม่กี่ผลเท่านั้นซึ่งนางจะเก็บรักษามันไว้เป็นอย่างดีโดยเป็นที่แน่นอนว่าผลไม้ศักดิ์สิทธิ์คุณภาพระดับนี้จะต้องถูกส่งมอบให้กับผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดในอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัว สำหรับเฉินเซี่ยงเขาจะได้รับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์คุณภาพสูงสุดมากเท่าที่เขาต้องการ ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีศาจเหยากัวมีพลังสมุนไพรที่ส่งเสริมร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมแม้ภายในกระจกเทพหกวิถีจะมีสมุนไพรหลายชนิดที่ให้การส่งเสริมในด้านนี้แต่ผลลัพธ์นั้นก็ไม่เร็วเท่ากับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ จากการสอบถามกับผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวเฉินเซี่ยงก็ได้ค้นพบความจริงที่ว่าเผ่าปีศาจเหยากัวปกปิดเรื่องจำนวนผลไม้คุณภาพสูงสุดที่พวกเขามีต่ออาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวไม่อย่างนั้นอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวจะต้องสร้างเงื่อนไขเพิ่มเติมเพื่อพวกนางที่จะได้รับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์คุณภาพสูงสุดเพิ่มขึ้น เฉินเซี่ยงไม่ได้บอกเรื่องนี้กับหลานเตี๋ยถึงแม้ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวไม่ได้กำชับไว้แต่เขาก็ไม่คิดจะเปิดเผย เฉินเซี่ยงกับผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวได้พูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ของดาวเหยากัวซึ่งเขาบอกกับผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวว่าหลังจากสถานการณ์ของที่นี่คลี่คลายลงเขาจะส่งทุกคนออกไปใช้ชีวิตตามเดิม ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวไม่ยินดีกับเรื่องนี้นักเพราะเขากับฝ่ายอาวุโสในเผ่าได้หารือกันแล้วและพวกเขาต้องการอาศัยอยู่ในหอคอยปีศาจเร้นลับต่อไป ภายในหอคอยปีศาจเร้นลับมีพฤกษาเทพตั้งอยู่และทุกคนในเผ่าปีศาจเหยากัวชื่นชอบพฤกษาเทพนี้มาก สำหรับพวกเขาหอคอยปีศาจเร็บคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดพวกเขาไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเด็กๆจะถูกล่า เฉินเซี่ยงก็มีความรู้สึกว่าภายในหอคอยปีศาจเร้นลับค่อนข้างเงียบเหงา ดังนั้นเขาจึงตกลงที่จะเก็บเผ่าปีศาจเหยากัวเอาไว้ในหอคอยปีศาจเร้นลับนอกจากนี้เขายังหางานให้เผ่าปีศาจเหยากัวทำแก้หน่าย เกี่ยวกับเรื่องนี้เฉินเซี่ยงไม่ได้บอกให้หลานเตี๋ยรับรู้เนื่องจากอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวให้การดูแลเผ่าปีศาจเหยากัวมาโดยตลอด ดังนั้นการที่เผ่าปีศาจเหยากัวตัดสินใจย้ายมาอยู่ในหอคอยปีศาจเร้นลับของเขาจึงเป็นเรื่องที่ดูไม่ค่อยดีนัก น้องสาวเสี่ยวจิงเริ่มติดต่อกับเผ่าปีศาจเหยากัวโดยมีการส่งมอบผลไม้หลายชนิดให้เผ่าปีศาจเหยากัวนำไปเพาะปลูก เมื่อพูดถึงการเพาะปลูกผลไม้เผ่าปีศาจเหยากัวก็มีความกระตือรือร้นอย่างมาก อีกทั้งพวกเขายังรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นผลไม้ชนิดแปลกๆมากมาย ปัจจุบันเฉินเซี่ยงหยุดการกลั่นปรุงยาแล้วเนื่องจากชัยเหลียนบอกว่ามันไม่จำเป็นอีกต่อไป ทางด้านของน้องสาวเสี่ยวจิง นางได้รายงานสถานการณ์ภายในหมอกแสงว่าชัยเหลียนได้หยุดการสละเลือดแล้วและยามนี้ร่างกายของมหาบรรพกาลเหยาที่สมบูรณ์กำลังปรากฏขึ้น ร่างกายของนางปรากฏขึ้นมาแล้ว น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวอย่างตื่นเต้นขณะมองดูสิ่งที่อยู่ในกลุ่มหมอกแสงช่างสวยงามยิ่งนัก พวกนางเป็นหญิงสาวที่เยี่ยมยอดให้ตายเถอะพี่ใหญ่ท่านกำลังพลาดฉากที่งดงามที่สุด เฉินเซี่ยงพูดอะไรไม่ออกปัจจุบันเขาวางตัวสงบเสงี่ยมแต่น้องสาวเสี่ยวจิงกลับทำท่าน้ำลายหกอย่างคนชีกอ เสี่ยวจิงเจ้าควรจะสำรวมให้มาก เฉินเซี่ยงเอ็ดเสียงดุ พวกนางเหมือนกันเดะเลย น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวนี่ควรเป็นรูปโฉมที่พวกนางร่วมกันกำหนด ชายเหลียนก็เปลี่ยนรูปโฉมด้วยหรือ เฉินเซี่ยงถามอย่างตกใจพับผ่าสิข้าชอบรูปลักษณ์เดิมของชายเหลียนมาก ก็ไม่ไม่ได้ต่างจากเดิมนักจะให้ข้าอธิบายอย่างไรดีล่ะอือมมเอาเป็นว่านางยังดูเหมือนเดิม แต่สวยขึ้นเป็นกอง น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวดูเหมือนว่ามหาบรรพการเหยาต้องการให้ตัวเองแตกต่างกับบรรพการเหยาเพื่อที่บรรพการเหยาจะไม่กดดันให้นางหลอมรวม ดูเหมือนนางจะหลงไหลในตัวเหลียนเอ๋อของข้าไม่ดีเลยจริงๆเฉินเซี่ยงรู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันใด เหลียนเอ๋อของท่านงดงามซะขนาดนั้นใครบ้างที่จะไม่หลงไหล น้องสาวเสี่ยวจิงหัวเราะคิกคักพี่ใหญ่ข้าแนะนำให้ท่านพิชิตมหาบรรพการเหยาะซะมิฉะนั้นเหลียนเอ๋อของท่านจะต้องถูกนางพรากไป ข้าไม่ต้องการนางข้าต้องการแค่เหลียนเอ๋อเท่านั้น เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากเห็นทีว่าข้าจะต้องเพิ่มพูนความแข็งแกร่งเพื่อที่พี่สาวต้าเหยาจะได้หวั่นเกรงข้าใช่แล้วข้าจะต้องใช้ความแข็งแกร่งเข้าข่ม ทันใดนั้นเองหมอกแสงจ้าก็ได้วาบหายไป มหาบรรพการเหยาและชัยเหลียนในสภาพเปลือยเปล่ากำลังนอนอยู่กลางอากาศทั้งสองหลับตาและจับมือกันเอาไว้ ทั้งสองมีรูปลักษณ์เหมือนกันทุกประการ ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่อาจแยกแยะได้ว่าใครเป็นมหาบรรพการเหยาและใครเป็นชัยเหลียน ลักษณะหลักๆยังเป็นรูปโฉมของชัยเหลียนที่ชวนหลงไหลแม้ยามนี้พวกนางจะหลับตาอยู่แต่เฉินเซี่ยงต้องใจเต้นเมื่อมองดูใบหน้าของพวกนาง พวกเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่ เฉินเซี่ยงรีบนำผ้าคลุมมาปิดเรือนร่างอันงดงามเหล่านั้น ไม่มีการตอบกลับจากสาวงามทั้งสองเฉินเซี่ยงมองพวกนางสลับไปสลับมา ก็พึมพำขึ้นว่าใครเป็นเหลียนเอ๋อของข้ากันล่ะนี่ แม้กระทั่งจิตวิญญาณของพวกนางก็ยังมีความผันผวนในลักษณะเดียวกันมันยากที่เฉินเซี่ยงจะสามารถระบุได้จริงๆในขณะนั้นเองมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เฉินเซี่ยงต้องตะลึงหนัก จู่ๆร่างงามอันชวนฝันทั้งสองร่างก็เรืองแสงนวลก่อนจะเคลื่อนตัวเข้าหากันอย่างช้าๆครั้นจึงผสานกันเป็นหนึ่งเดียว เฉินเซี่ยงอุทานอย่างตกตะลึงปรากฏว่าชัยเหลียนหลอมรวมกับมหาบรรพการเหยาเสียอย่างนั้น พวกนางไม่ใช่คนคนเดียวกันจากต่างเส้นเวลาแต่แล้วพวกนางหลอมรวมกันเพื่ออะไร เดิมที่ชัยเหลียนก็มีถึงสามบุคลิกในตัวตนเดียวในกรณีนี้นางจะมีสี่บุคลิกหรือไม่ เฉินเซี่ยงหมายมั่นว่าจะให้ชัยเหลียนกับมหาบรรพการเหยาเข้าต่อสู้กับสองเทพสงครามวิหารการเวลาเพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสฆ่าเทพสงครามวิหารการเวลาอีกหนึ่งคน หากปัจจุบันพวกนางกลายเป็นหนึ่งต่วนตะตวนแล้วเขาจะจัดการกับเทพสงครามวิหารการเวลาทางด้านนอกได้อย่างไร มีคำถามมากมายปรากฏขึ้นขณะที่เฉินเซี่ยงมองดูภาพการหลอมรวมของสองสาวงามยามนี้เขาสงสัยว่าใครจะเป็นคนควบควบคุมร่างกายนี้ และพวกนางได้มีการเชื่อมต่อความทรงจำกันหรือไม่ ขณะที่ความคิดของเขาลอยไปไกลหญิงสาวเบื้องหน้าก็ได้ลืมตาขึ้นและจ้องมองมาที่เฉินเซี่ยง เมื่อสองสายตาประสานกันจิตใจของเฉินเซี่ยงก็ถึงกับสั่นสะท้านมันคล้ายกับว่าจิตวิญญาณของเขากำลังจะถูกพรากด้วยแววตานั้น เพียงครู่เดียวแววตาที่คมกริบก็อ่อนโยนลง เจ้าอันธพาลน้อยมัวยืนนิ่งอยู่ทำไม รีบมาช่วยข้าแต่งตัวเร็วเข้า หญิงนางนั้นยิ้มให้เขา เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วก่อนจะถามขึ้นว่าตอนนี้เจ้าเป็นใคร ข้าคือเหยาเอ๋อ คำตอบนั้นทำให้เฉินเซี่ยงนิ่งงันไปครู่ครั้นแล้วเขาก็โพล่งออกมาว่าเหยาเอ๋ออะไรกัน เหลียนเอ๋อของข้าอยู่ที่ไหน ปัจจุบันนางยังอยู่หรือไม่ แน่นอน นางยังอยู่ หญิงนางนั้นยิ้มเจ้าอันธพาลน้อยเจ้ามาช่วยข้าแต่งตัวก่อนเถอะ พี่สาวต้าเหยายังอยู่หรือเปล่า เฉินเซี่ยงถามอีกครั้ง แน่นอน หญิงนางนั้นหัวเราะ เฉินเซี่ยงอยากจะซัดหญิงสาวเบื้องหน้าสักสองสามฉาดเขาไม่ต้องการเหยาเอ๋อหรือใครอื่นเขาต้องการแค่เหลียนเอ๋อเท่านั้น สรุปว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ เฉินเซี่ยงถามอีกครั้ง ข้าคือมหาบรรพการเหยาแต่ข้าเป็นบุคลิกเหยาเอ๋อ นางกล่าวมหาบรรพการเหยาไม่สามารถยอมรับตัวเจ้า จึงได้แยกย่อยจิตวิญญาณเป็นบุคลิกเหยนี้ขึ้นมาเพื่อให้บุคลิกเหยาเอ๋อสนิทสนมกับเจ้าโดยเฉพาะ เฉินเซี่ยงไม่พอใจกับเรื่องนี้มากเขาคว้าไหล่ของนางมาเขย่าพร้อมตะโกนว่าพี่สาวต้าเหยาหากท่านได้ยินข้าให้แยกตัวออกมาโดยเร็วท่านต้องการทำลายเหรียญเอ๋อของข้าหรืออย่างไร รีบๆแยกตัวได้แล้ว เจ้าใจเย็นๆก่อน หญิงนางนั้นกล่าวแม้ว่าพวกเราจะหลอมรวมกันแล้วแต่พวกเรายังสามารถแยกออกจากกันได้ตลอดเวลาการหลอมรวมสร้างข้อได้เปรียบแก่พวกเราอย่างมาก พวกเราจำเป็นต้องอยู่ในสภาวะนี้ ไม่ข้ารับไม่ได้ เฉินเซี่ยงยังคงเขย่าไหล่หญิงนางนั้นอย่างรุนแรง โดยหวังจะให้มหาบรรพการเหยาแยกตัวออกมา ตอนนี้ข้าก็เป็นชัยเหลียนเช่นกันเจ้าไม่ต้องการให้เหลียนเอ๋อของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นหรอกหรือ ชัยเหลียนกล่าวถามด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเห็นได้ชัดเจนว่าปัจจุบันเป็นบุคลิกของมหาบรรพการเหยา แน่นอนว่าข้าต้องการให้เหลียนเอ๋อแข็งแกร่งขึ้นแต่มันไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ เฉินเซี่ยงไม่อาจยินยอมให้ชัยเหลียนมีบุคลิกเพิ่มขึ้นอีกสองบุคลิกและที่สำคัญมันเป็นบุคลิกที่มาจากมหาบรรพกาลเหยาเหยา ต้องทราบด้วยว่ามหาบรรพกาลเหยามีจิตวิญญาณที่ทรงพลังมากบางทีมันอาจสร้างอิทธิพลที่ทำให้บุคลิกเหลียนเอ๋อหายไปตลอดกาล ขณะนั้นร่างของชัยเหลียนได้เรืองแสงสีขาวฉับพลันจึงกลายเป็นสองเงาร่าง ครั้นแล้วชัยเหลียนสองคนก็ได้ปรากฏตัวและยืนอยู่เบื้องหน้าเฉินเซี่ยง แน่นอนว่าหนึ่งคือชัยเหลียนและอีกหนึ่งคือมหาบรรพกาลเหยาหลังจากที่พวกนางแยกออกจากกัน ความแข็งแกร่งโดยรวมก็ลดลงอย่างมากทางด้านของเฉินเซี่ยงก็รับรู้ถึงแง่มุมนี้ได้ชัดเจน หากทั้งสองหลอมรวมกันความแข็งแกร่งของพวกนางจะทบทวีขึ้น โดยเป็นมากกว่าการผนึกกำลังของสองตัวตนหลายเท่าตัว ดังนั้นการหลอมรวมจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของพวกนาง เฉินเซี่ยงข้าผิดหวังในตัวเจ้าจริงๆมหาบรรพกาลเหยากัดฟันกล่าวนางนำเสื้อผ้าออกมาสวมใส่ด้วยท่าทางฉุนเฉียวหากเจ้ารักเหลียนเอ๋อจริงเจ้าก็ไม่ควรหยุดนางทักษเทียนมู่หมื่นนิรันดร์ยังมีจุดให้ข้าส่งเสริมได้ด้วยวิธีการนี้ ด้วยการต่อต้านที่รุนแรงของเฉินเซี่ยงมหาบรรพกาลเหยากับชัยเหลียนจึงต้องยอมแยกตัวในที่สุด ไม่ใช่ว่าข้าไม่ยอมรับการหลอมรวมของพวกเจ้าแต่พี่สาวต้าเหยาข้ากังวลในกรณีของเจ้า ท้ายที่สุดพวกเราก็ไม่ได้สนิทสนมกัน เฉินเซี่ยงกล่าว พูดอะไรของเจ้า เป็นเจ้าไม่ยอมรับข้าซะมากกว่าข้าลงทุนแยกจิตวิญญาณสร้างบุคลิกเหยาเอ๋อขึ้นมาตามบุคลิกของเหลียนเอ๋อเพื่อจะให้นางสนิทสนมกับเจ้าโดยเฉพาะ มหาบรรพกาลเหยากล่าวสำหรับเจ้าข้าไม่เกี่ยงแม้ต้องสร้างอีกบุคลิกขึ้นมาแต่เป็นเจ้าต่างหากที่ไม่ยอมรับข้า มหาบรรพกาลเหยาร่ายยาวอย่างโกรธจัด เจ้าอันธพาลน้อยพี่เหยายอมลงทุนเพื่อที่เจ้าจะได้ไม่รู้สึกถึงการต่อต้านจากนางต้องบอกเลยว่านางคำนึงถึงจิตใจของเจ้าเป็นสำคัญชัยเหลียนกล่าวดูเหมือนผู้กล่าวจะเป็นบุคลิกของเทพเซียนเทียนมู่ เอาเถอะพวกเจ้าสามารถหลอมรวมกันได้แต่พวกเจ้าจะต้องทำพันธสัญญากับข้าก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวข้ากังวลว่าหนึ่งในพวกเจ้าจะทำให้บุคลิกอื่นๆหายไปแม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตามที เข้าเข้าใจแล้ว มหาบรรพกาลเหยาพยักหน้านี่เป็นแง่มุมที่ควรกังวลจริงๆจะว่าไปแล้วข้าเองก็มีส่วนผิดที่ไม่พิจารณาถึงประเด็นนี้ ทางด้านของชัยเหลียนก็พยักหน้าเช่นกัน หลังจากพวกเจ้าทั้งสองหลอมรวมกันมันไม่มีใครรับรู้ได้ว่าในอนาคตจะเกิดผลกระทบอย่างไร ดังนั้นข้าจึงต้องสร้างพันธสัญญาเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเจ้ากลืนกินกันเอง เฉินเซี่ยงกล่าวถึงแม้พวกเจ้าจะไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นแต่บางครั้งพวกเจ้าอาจต้องทำการผลักดันศักยภาพและนั่นอาจทำให้พวกเจ้าเผลอทำพลาดโดยไม่รู้ตัว เฉินเซี่ยงกำลังหมายถึงกรณีของการคลุ้มคลั่งเพราะในเวลาที่สูญเสียการควบคุมย่อมไม่มีใครล่วงรู้ผลลัพธ์ที่ตามมา ชัยเหลียนกับมหาบรรพการเหยาที่หลอมรวมกันจะทำให้มีห้าบุคลิกอยู่ในตัวตนเดียวและนั่นสุ่มเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะคลุ้มคลั่งอย่างมาก หากหนึ่งในห้าบุคลิกเกิดความต้องการผลักดันศักยภาพไปสู่จุดสูงสุดมันก็อาจกลืนกินบุคลิกอื่นๆโดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงต้องใช้พันธสัญญาเป็นข้อจำกัดเขาไม่เพียงจำกัดมหาบรรพการเหยาเท่านั้นเพราะเขายังต้องจำกัดชัยเหลียนเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อเกิดความคลุ้มคลั่งมันย่อมก่อให้เกิดผลกระทบร้ายได้เหมือนกัน ยามนี้หญิงสาวทั้งสองได้เข้าใจถึงความกังวลของเฉินเซี่ยงแล้วซึ่งครั้งก่อนหน้าพวกนางหลอมรวมกันโดยไม่ได้คำนึงถึงแง่มุมนี้โดยคิดเพียงว่าการหลอมรวมกันจะทำให้ความแข็งแกร่งทบทวีขึ้นอย่างมาก หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงได้ทำพันธสัญญากับสาวงามทั้งสองก่อนที่พวกนางจะทำพันธสัญญาต่อกันเพิ่มเป็นเงื่อนไขที่รัดกุมมากขึ้น เมื่อทำพันธสัญญาเรียบร้อยดีแล้วสาวงามทั้งสองก็ถอดเสื้อผ้าออกและทำการหลอมรวมกันอีกครั้งทางด้านของเฉินเซี่ยงเฝ้าดูการมาเหินด้วยความกังวลเขาเป็นห่วงว่ามันอาจมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับพวกนาง เพียงไม่นานกระบวนการหลอมรวมก็เป็นอันเสร็จสิ้น ยามนี้เฉินเซี่ยงต้องตกใจไม่น้อยเพราะหลังจากพวกนางหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์ ก็ทำให้มีความแข็งแกร่งทบทวีขึ้นอย่างน่าตกใจ เป็นข้าเองเหยาเอ๋อ ชัยเหลียนยิ้มให้กับเฉินเซี่ยงแม้ข้าเพิ่งจะรู้จักเจ้าแต่ข้ารู้สึกคุ้นเคยกับเจ้ามาก ก่อนหน้านี้มหาบรรพการเหยาและชัยเหลียนได้บอกว่าบุคลิกเหยาเอ๋อถูกกำหนดขึ้นตามบุคลิกเหลียนเอ๋อและมันเป็นไปเพื่อการวางตัวใกล้ชิดกับเฉินเซี่ยงโดยเฉพาะ ด้วยสาเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงพยายามจะคิดว่านางเป็นเหลียนเอ๋อคนที่สองแต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ยังไม่รู้สึกคุ้นเคยกับนางอยู่ดี ข้ารู้สึกไม่คุ้นเคยกับเจ้าจริงๆแม้บุคลิกนี้จะกำหนดขึ้นตามเหลียนเอ๋อแต่เจ้าไม่เหมือนเหลียนเอ๋อเลยจริงๆเฉินเซี่ยงขมวดคิ้ว บุคลิกเหลียนเอ๋อนั้นเป็นหญิงสาวที่อ่อนหวานและใสซื่อทว่าเหยาเอ๋อให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ แม้รูปโฉมจะเป็นเหมือนกันแต่บุคลิกนั้นสร้างความแตกต่างที่ชัดเจน พี่ชายเฉินเจ้ารังเกียจเหยาเอ๋ออย่างนั้นหรือ ชัยเหลียนก้าวเดินและจับมือเฉินเซี่ยงมากุมไว้นางจ้องมองเขาด้วยแววตาสดใสเหมือนจะพยายามทำให้เขาหลงเสน่ห์ เฉินเซี่ยงนิ่งเงียบไม่พูดอะไรในสายตาของเขามองว่าร่างกายของชัยเหลียนกำลังถูกสิงโดยปีศาจจิ้งจอก พี่ชายเฉินข้ารู้แล้วว่าเจ้ารังเกียจข้าจริงๆเจ้าพึงพอใจกับแค่เหลียนเอ๋อเท่านั้น ชัยเหลียนปล่อยมือเฉินเซี่ยงออกนางก้มหน้าลงอย่างผิดหวังใครๆก็ชอบเหลียนเอ๋อกันทุกคนแม้แต่ข้าเองก็เช่นกัน แต่ข้าก็ถือเป็นเหลียนเอ๋อเหมือนกัน ข้าไม่ได้รังเกียจเจ้าแต่ข้าต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับเจ้า เมื่อเห็นท่าทีเศร้าสลดของหญิงงามเบื้องหน้าเฉินเซี่ยงก็ไม่สามารถทนได้เขาเดินเข้าไปใกล้และกุมมือของนางไว้ พี่ชายเฉินยามนี้เจ้ารู้สึกไหมว่าข้าเป็นอีกด้านหนึ่งที่ตรงข้ามของมหาบรรพการเหยา ชัยเหลียนเงยหน้าและกล่าวด้วยรอยยิ้มแม้มหาบรรพกาลเหยาจะดูเยือกเย็นราวกับไม่มีอารมณ์เสน่หาแต่ที่จริงแล้วนางก็มีอารมณ์เสน่หาเหมือนกับคนอื่นๆเพียงแต่มันถูกระงับด้วยบางอย่าง เจ้าไม่เหมือนเหลียนเอ๋อจริงๆเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเหลียนเอ๋อของข้าไม่ได้เป็นแบบนี้ ข้าถูกสร้างขึ้นมาตามบุคลิกเหลียนเอ๋อเพื่อให้มีความรู้สึกรักเจ้าเหมือนกับที่เหลียนเอ๋อรักเจ้าอย่างไรก็ตามข้ามีระบบความคิดที่แตกต่างจากเหลียนเอ๋ออย่างสิ้นเชิงซึ่งระบบความคิดของข้าได้รับอิทธิพลมาจากพี่สาวเหยา เหยาเอ๋อกล่าวพูดให้เข้าใจง่ายก็คือพี่สาวเหยาสร้างบุคลิกนี้ขึ้นมาเพื่อเข้าถึงความรักและอารมณ์เสน่หาแทนนาง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ